สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครัวหลังบ้านก็จะมาแนะนำวิธีการทำไข่ตุ๋น ปูอัดนะครับ เมนูโปรดของเด็กๆครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาเตรียมของกันนะครับ ก็จะมี กระเทียมโขลกหยาบนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีไข่ไก่แล้วก็ปูอัดอย่างดีนะครับ พอครบแล้วเราก็จะเริ่ม เตรียมของก็คือซอยผักนี้ก่อนเลยครับ เริ่มจากซอยหอมก่อนเลยนะครับ ตามด้วยผักชี เมื่อได้ของครบแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากเจียวกระเทียมก่อนครับ ใส่น้ำมันพอประมาณนะครับ จากนั้นนำกระเทียมที่เราเตรียมไว้ มาเจียวเลยครับ พอกระเทียมเหลืองได้ที่ก็ปิดไฟนำขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอจนดำนะครับเพราะถ้าเกิดสีเข้มเกินเขาก็จะขมนะครับผม ไม่ต้องนำน้ำมันออกหมดนะครับ เราก็จะเหลือน้ำมันติดก้นกระทะไว้นะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าก็400 มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นเราก็จะตีไข่รอนะครับ ใช้ไข่ไก่3ฟองนะครับ ก็ ตอกใส่เลย จากนั้นเติมซีอิ๊วขาวครับ 1ช้อนโต๊ะ ผงรสดีครึ่งช้อนชานะครับ ตีให้ไข่เนียนเข้ากันเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ลงกระทะได้เลยครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ กับน้ำที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ครับ เราจะปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ 7 นาทีครับ เมื่อครบ 7 นาทีแล้วเราก็เปิดดูนะครับ แล้วเราก็เรียง ปูอัด ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาเรียง จากนั้นโรยด้วยพริกไทยครับ ชอบ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ชอบ ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ ที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้ว ครับ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยครับ จากนั้นโรยผักชีครับ แล้วก็ต้นหอม โรยไปเลย พอเสร็จแล้วเราก็ตัดแบ่งสีแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะครับ ไข่เราก็จะเด้งมากๆเลยครับ สังเกตดูว่าน้ำจะออกมาจากไข่นะครับ ไข่ตุ๋นกระทะของเรา ทำง่ายมากๆเลยครับ เสร็จ ชอบกระเทียมเจียวก็โรยเพิ่มนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับ ไข่ตุ๋นกระทะปูอัดของเรา ครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับไข่ตุ๋นกระทะปูอัดของเรา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวหลังบ้านด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ